สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะฮะมอฮอมบอยนะครับในรายการ Signature Channel Film นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำอาหารกันเหมือนเดิมฮะแต่วันนี้เราจะมาทดลอง
ครับผม
ว่าผักเนี่ย
ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง หลายคนคงเอาไปผัดไปต้ม อันนี้ต้มคือรู้แล้ว แต่ถ้าเราเป็นทอดดูบ้างอะไรเงี้ย
ใช่พี่แดนจะเป็นคนต้ม
พี่เออพี่คนต้ม
ส่วนผมจะเป็นคนทอดนะครับ
โอเค
ส่วนส่วนดิฉันคนกินค่ะ
ครับผม
ดูนะครับ เดี๋ยวนะมีมีไหม มีไหม
มีไหมมีไหม
เอ๊ะโอ้ครับ
เปิดให้เลยกล้องซูมแล้ว
เอารีกำลัง กล้องอยู่นี่แล้วกล้องอยู่นี่กล้องเฟรมนี้เลย
ซูมเข้าซูมเข้าซูมเข้า
อ๋อ
เอาใหม่ส่งใหม่ส่งใหม่หนึ่งสองสาม
ต้องไหม ผมนะฮะคนต้มนะครับส่วนวอร์มเป็นคนทอดนะครับผม
ผมนะครับคนทอดใช่ครับ
ส่วนเดียนคนกินค่ะ
เฮ้ย
คนตุ๋นนะครับ ต้องต้ม
ต้องใส่น้ำก่อน
อ่ะ
อยู่ใกล้ผักระวังนะครับ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวล้ม
อ่า
นี่ใส่น้ำดีกว่า
อุ้ยตายมีการใส่น้ำด้วย
ใส่น้ำก่อนนะถ้าต้มต้องใส่น้ำฮะอย่าเลย
อย่างแตงกวาจะป้องกันโรคอะไร
แตงกวานี่กินทีนี่คือเราจะทำให้หน้าเราเฟรชขึ้น
หน้าเป็นขึ้น
ได้หน้าหน้าใส
ไอ้เจ้า
เป็นป้า
เป็นป้า
ชื่อป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ
แล้วไงต่อ
แต่นี่คือแม่ผมเล่าให้ฟังไง
อ่ะฮะ
เป็นป้าเจี๊ยบ
แล้วไงวะมา
คือตอนนั้นแกเป็นลิสีดวงทวารหนักหนักประมาณสี่ร้อยกิโลกรัม
โอ้โหตายแล้วเดินยังไงวะเนี่ยลุกก็
ลูกก็โอย
นั่งก็
โอย
นอนก็
โอย
ตายแล้วไงต่อ
คือทีนี้แกเป็นลิสีดวงทวารหนักหนักประมาณห้าร้อยกิโลกรัม
อ่ะฮะ เฮ้ยให้เกียร์บอกสี่ร้อย
มันลาม ตอนนี้กูไม่กลัวหัวแตกกลัวจานกูแตก
เขาว่าโอมากาเสะเนี่ยมันมีความหมายโอนี่คืออะไร
โอคือตัวละคร
Original
อ่าโอ original แปลว่าดั้งเดิม
อ่า original ใช่ครับผม
มามา
มา
อ่าฮะ
มาทำไมนะไอบ้านนะ
มาหรอก อ่าไปซะแล้วไปซะแล้ว
ไอ้เกอร์ ถ้ากูไม่เกรงใจขอมีดแทงทีหนึ่งนะ อันนี้แตงกวา
อ่าแตงกวา
นะครับต้มแตงกวาก่อนตอนนั้น
โอ้นี่เชฟเขาดูดีนะคุณพี่วิสิต
หั่น
เรากินกันคนละนิดหน่อยโอมากาเสะเขาใช้คำละนิดไง
อ่าใช่คำละนิด
นิดเดียว
แต่เมื่อกี้ที่เอามาเล่นไม่นิดเยอะ
นะ
คือน้องๆหลายคนเนี่ยไม่ชอบในการเอาผักมาต้มเพราะหนึ่งคือมันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่อร่อยแต่วันนี้เชฟ
ใช่ อืม ครับ
จะให้รู้ว่าที่ทุกคนบอกว่าไม่อร่อยเนี่ยวันนี้ที่เชฟจะทำให้เนี่ย
มันอร่อยนะ อร่อย
อยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่
อืม
อ๋อนี่คือวิธีการใส่เกลือ
ใช่ฮะมีกระดาษชู่ฮะ
เต็มเลยเต็มเลย
ต้องเต็มหม้อ
โอ้โหเต็มเลย
พิธี
รถผมเนี่ยมีเรื่องเล่าแต่เด็ก
เอาอีกแล้ว
ตอนผมตอนเด็ก
อืม
ห้าขวบ
ห้าขวบ
ขับรถใช่ไหม
อ่ะฮะ
ไปแวะปั๊มน้ำมันป่ะ
ไปเอาไปปั๊มน้ำมัน
อ่าแวะปั๊มน้ำมัน
กูอยู่บ้านมึงเลยก็เอ้ย
เอออยู่ด้วยกันไง
ไงต่อเลยฮะอ่า
แล้วไงต่อ
ก็ไปปั๊มน้ำมันเติมน้ำมัน
อืม
แล้วก็เข้าเซเว่น
เชฟทำต่อ เล่นเกมกันดี มาเล่นเกมกันดีกว่า
เสียงดังมากเลยอ่ะ
ใครนับหนึ่งใครนับสิบโดนตีหัว
เชฟต้องเล่นด้วยไหม
อ่ะเอานี่สองคนพอ
สองคนด้วย
ได้มา
อ่ะนับมา หนึ่ง
สองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ด หก
เจ็ดแปด
เก้า
เก้า
เออ ของผมเก้า
เก้า
เก้า
เก้าแล้วอะไร
เก้าแล้วก็ เดิน
เหมือนไม่บอกว่าเหี้ยเก้าแล้วก็สิบเนี่ย
โดนจนได้เลย
เฮ้ยไม่ตายแล้วกูโดนจนได้อะขออีกรอบนึงเลย
อ่ะหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
เก้า
เก้าแล้วอะไรวะ
สิบปะ
สนุกสนุกเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อ
อ่ะเล่นกับพี่บอมดีกว่า
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮะ
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้า
เฮ้ยตายแล้วเก้า
เฮ้ยต่อไปอะไรเนาะ
เก้า
เก้า
ต่อไปสิบไงเก้าเอาไงเก้าเอา
เก้า
ไงเก้าเอาเอาเอาไม่ไม่ไม่ เอามันไม่ดังอ่ะ มันไม่ดังอ่ะ
กูไม่เคยทำอะไรกันมาเลย
เอ้า
อ๋อมันเป็นเขาเรียกว่าอาร์ต
ลองชิมก่อนไง
จัดจานแบบอาร์ต
เรื่องไงพี่นะ
หวานมาก
เหลืออันนี้เกลือหรือน้ำตาล
อร่อยนะเนี่ย อร่อย แต่ตลอดก็คือมันต้องเปื่อยกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่มันแข็งไปนิด
ตอนนี้มันแข็งไหม
แต่มันกรอบๆไง
ใช่
ก็แตงกวาหวานหน่อย
เดี๋ยวค่อยขายอีกนะ
ลองชิมดู ลองเลือกรสได้นะ
ต้องปรุงสักนิดนึงนะครับ
แอบกินออกมาน้ำลาย
ใช่ให้น้ำลายมันไหลลง
สามหยดอาย
นี่เอาใส่ในหม้อพี่ก็ได้
ร้อนครับไม่มีอะไร
เอาสวัสดีครับ
อร่อยกว่ากะกะหล่ำ
อร่อยกว่าเหรอ
อร่อยกว่ากะหล่ำ
เหรอ เออดูถูกเชฟที่ไหนเนี่ย
ไม่ชอบไม่ชอบ
กินผักมันแก้ได้อยากกินพี่
ไม่ชอบเหรอ
ไม่เลิศ
มาดูผักไหม
เฮ้ยแข่งกันเนี้ย
รสชาติเหมือนไหลบัวปกติเลยแต่แค่คือไหลบัวปกติเนี่ยเวลา
หวาน
เวลาเรากินมันจะหวานมันจะกลมกล่อมมันจะมีความเค็มความเปรี้ยวอยู่อยู่ข้างในแต่พอมาต้มเนี่ยเราจะได้ไหลบัวในอีก feel หนึ่งเหมือนเรากินเส้นใหญ่ มันจะเป็น feel เส้นใหญ่แล้วมันอร่อยมันจะหวาน
แต่เมื่อกี้ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปหวานมากอร่อย
อืมมะม่วงต้มอันนี้คิดว่า พรุ่งนี้เช้ามาแน่
ทำไมอ่ะ
ขี้
อ๋อ แต่คือมันก็เหมือนแบบมะม่วงสุกธรรมดานะ
มันเหมือนสีกล้วยปะ
อันนี้
สะอาดมากเชฟเลย
ไม่โอเคอย่างแรง
ทำไมอ่ะ
หนึ่งคือมะม่วงเนี่ยมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่พอไปต้มเนี่ยทำให้รสเปรี้ยวเนี่ยมันหาย
ครับ
เหมือนเรากินมันฝรั่งเปล่าๆ
ครับ
อืมใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนเรากินมันฝรั่งหรือว่าเรากินเผือกอะเอามาเอาอะไร
อ่าฮะ
อ๋อพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เฮ้ย
พี่ไม่กินเลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่กิน
ไม่กินมะเขือเราลองเลย
มีฮะ
มันเหมือนถั่วนะดูดิ ถั่วในเซเว่นนะมันเขียวๆอ่ะ
คือเป็นคนที่ไม่ชอบกินมะเขืออยู่แล้ว
อ่า
ฮะ ผมก็อยากลองอ่ะสักเม็ดนึง
ไม่ได้นะ
ก็แปลกๆดีกว่ามะม่วง
เออมัน มันกรึบกรึบมันใช้คำว่ากรึบกรึบ
คือมันไม่โออ่ะคือกัดเข้าไปมันมันเหม็นนะ
มันมันเหม็นเขียว
มันมีกลิ่นนะอืม
อืมผมกินได้อร่อย
อร่อยกว่านี้นะ
มะระขี้นกนะกินแล้วห่างไกลโควิดนะ แนะนำท่านผู้ชมสำหรับใครที่
อืมไม่ขม
เฮ้ย
มีมะระหรือว่า
เฮ้ยเหี้ยขมนี่หว่า
ขมขมเกอร์มึงไม่ขมไม่ได้นะกูกินแล้วขมนะ
ขมนี่หว่า
ขมมากไอ้เกอร์ไม่ขม ขมนะเกอร์
ขมนี่หว่า
ขมปะ
ก็ลิ้นพังไปหมดแล้ว
กลายเป็นเชฟก็เคยชิมมาหมดแล้ว
มันขมไป
ลองลองลองซุป
อืม
อ่ะเราให้คะแนนกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปทอดกันต่อ
ครับ
อ่ะ
สำหรับก๊อตก๊อตให้กะหล่ำปีสิบ
กะหล่ำปีสิบ
กะหล่ำปีสิบไหลบัวให้ยี่สิบเลย
มะม่วง
มันเต็มเท่าไหร่เนี่ย
มา ฮะเต็มยี่สิบ
มันเต็ม เต็มยี่สิบ
ใช่ไหลบัวให้สิบเอ้ยไหลบัวให้ยี่สิบ
อ่า
มะระลบยี่สิบ
งบมาแล้วลบเลย
ไม่ไหว
ขม
ใช่แต่ไหลบัวไหลบัวอร่อยมากสำหรับอ่าใครที่แบบเบื่อไหลบัวอ่าเบื่อไหลบัวธรรมดาแบบเนี้ยลองเอามาต้มกะหล่ำปีแน่นอนทุกคนกินอยู่แล้วกะหล่ำปีต้ม
กะหล่ำปีอร่อยมากยังผมกินดูเลย
ใช่ ดังนั้นนะฮะสำหรับเมนูนี้ถือว่าผ่านครับผมเชิญเมนูทอดได้เลยจ้าหลังจากเรากินต้มไปแล้ววันนี้เรามากินทอดเรามาเอาผักทอดแน่นอนทุกคนเคยกินผักทอด
ผ่าน
ครับ
คือวันนี้เรามีผักเยอะมากขอขอบคุณด้วย
ขอบขอบคุณครับ
สำหรับผักนะฮะจากสวนคุณนายนุช
ครับ
ครับผมจากพิจิตร
ไข่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไหว้ซะสวยงามเลย
สวนคุณนายนุช
สวนคุณนายนุช
อ่ะเริ่มจากอะไรก่อนเอาไหลบัวมา
มาตอนวันก่อนกูแกล้งไว้เยอะ
เออไหลบัวไหลบัว เออเฮ้ย นากาอะไรกัน
เชฟมาจากญี่ปุ่นนะ
หันเฉียง
หันเฉียงเฉียงนะครับ
หันเฉียงก็หันอย่างนี้
นาการามกานิกาฮานากิอันนี้เป็นวิธี
เป็นวิธีของเขา
อ่า
อ่า ค่อยๆทำ เชฟลองกินไหมเชฟอยากลอง
น่าจะ
เชฟไม่มีซ่อม
อืม
เฮีย
เอาเหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะไอ้นี่ขนาดไม่ต้องจิ้ม
อันนี้อร่อย
อร่อยจริงไอ้อันแรกก็อร่อยเลยอะ ไม่ตอแหลเนี่ยดูหน้าด้วย
หรือเราวอง
อร่อย
หรือเราวอง
ชิ้นไม่ชิ้นไม่ให้กู
เหมือน อันเนี้ยถ้าเป็นกล้วยชุบแป้งทอดจะอร่อย
ใช่มันน่าจะอร่อย แต่พูดถึงมันหอมนะมันเหมือนเนี่ย
ร้อน
หรือเปล่า
กินได้นะ
อันเนี้ยอร่อย
เฮ้ย
มันต้องมีนะมันต้องมี ต้องกินกับนม
นมนมข้นหวานนะ
นมข้นหวานนี่แหละอร่อย
มันเหมือนโรตีเหรอ
ใช่มันเป็น feel โรตีมันอร่อยหรือไม่ก็ราดนมแล้วราดน้ำตาลนิดนึงอ่ะอร่อยอันเนี้ย
เออใช่ใช่
ใช่
เมนูเลย
ไม่อร่อยเลย
เฮ้ยแต่มันบางๆนะน่าจะอร่อยมันมันจะเหมือนมันฝรั่งทอดไหมพี่ว่า
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนี้อร่อย
เหมือนมันฝรั่งทอดไป
อร่อยเนอะ
อร่อยอร่อยลองมากินกับซอสดู
ไม่ชอบ
เมื่อกี้กูก็หนีมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
โอ้ยวะ
ไม่เอาเม็ดออกเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาเม็ดออกด้วยอ่ะ มันกินไม่ได้
กันโควิด
ไม่ผ่าน
ผ่านปะ
ไม่ผ่าน
ผม
เฮ้ย ต่อเลย นี่
เฮ้ย
เอออร่อยแน่อร่อย
ต้องใส่ซอสเพราะว่าทุกอย่างที่ผ่านมาคือไม่มีอะไรเลยต้องใส่ซอสตลอดเลย
เอออย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนกินแมคโดนัลล์
ปากดันไปเลยปุ๊บยิบเป็นเป็นอะไรเนี่ยมา
หอมมาก
โอ้โห
ไม่ work
น้ำมัน
อันนี้ไม่ work
น้ำมันเยอะ
ไม่ work ครับ
อ่ะเรามาให้คะแนนกันดีกว่าว่าอร่อยอร่อยบ้างสำหรับก๊อตนะ ชอบสุดๆเลยคือ
ไหลบัว
ไหลบัวผมชอบไหลบัว
ไหลบัวให้สิบคะแนนน้องๆหนูๆใครที่ชอบกินไหลบัวเนี่ยไหลบัวกินได้ทั้งทอดทั้งต้มสำหรับเรานะทั้งทอดทั้งต้มทั้งสดทั้งดิบกินได้หมดเลยโอ้ยโทษรวมไปถึงเมื่อกี้ที่อร่อยเลยคือมะม่วง
มะม่วง
คุณใครจะไปรู้ว่ามะม่วงที่มันเปรี้ยวๆเนี่ยเอามาชุบชุบไข่ชุบกับแป้งเราเอา มะม่วงที่ทุกคนคิดว่าเปรี้ยวเนี่ยเราเอามาชุบแป้งทอดแม่งอร่อยเลย
อร่อย
แล้วต้มอ่ะต้มไม่อร่อย
ฮะ ต้มไม่ค่อยอร่อยแต่สำหรับการทอดอร่อย
อร่อยมาก
ราดนมแล้วทำทำเป็น feel โรตีอร่อยมาก
มันจะอมเปรี้ยว
ใครที่เบื่อการกินมะม่วงเปล่าๆลองเอาไปทำดูให้พ่อให้แม่ทำดูแม่อาจจะด่าว่าเมนูเหี้ยอะไรแบบนี้แต่อย่างน้อยเอาไปทำได้มันอร่อย
เออลองมาพ่อแม่
แต่ที่ไม่ได้เลยคือมะระขี้นก
มะระขี้นกแล้วก็ไอ้มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะอร่อยนะผม
เออ
อร่อยมากครับ
นี่ยัง
ปีปะ
นี่ยังไม่หยุดไม่หมดความพยายาม
กับการแกล้งพวกกู
หรือว่ายังไง
พวกกูนั่งกันอยู่ตายังแกล้ง
อ่ะเอางี้ดีกว่า ในเมื่อมีแป้งมีนี่แล้ว
อ่ะ
เอางี้
เอาอะไร
ขอขอพริกหน่อยฮะขอพริกหน่อยฮะเราเล่นเกมกันหนึ่งเกม
เกมอีกแล้ว
คนแพ้ต้องกิน
กินพริกชุบแป้งทอดเหรอ
นับไปเรื่อยๆอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยเลขเลขนั้นสมมุติเล่นแม่สี่หนึ่งสองสามเราพูดสี่ไม่ได้อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยสี่หรืออะไรก็ตามที่สี่ไปคูณลงตัว ไม่ได้คนที่แพ้นะฮะเราจะได้กิน
พริกสามเม็ดครับผม
สามเม็ดด้วย
สามเม็ดเลยเหรอ
เม็ดเดียวได้ไหมเพราะว่าจะได้โดนสักสามคนไป
อ่าได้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 งั้นเราเริ่มจาก
แม่เจ็ดแม่เจ็ด
แม่สามง่ายๆ
แม่เจ็ด
อ่าแม่เจ็ดไป ก็เริ่มใหม่หนึ่งสอง
สี่
โดนเลย
เออเม็ดหนึ่ง
เอา สามเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสามสองเจ็ด
เออเอาเอาเมื่อกี้พี่เอา
แม่เจ็ด
แม่เจ็ดแม่เจ็ดบอกแม่เจ็ด
เอาไอ้เหี้ย
โดนเลยโดนเลยกิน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 อย่ามุมกล้องกินเลย
โอ้พี่แดน
เราเรามานั่งดูกันก่อนนะเดี๋ยวให้ดูเขากินกันเขากินเป็นยังไงบ้าง
เจ้าแม่อะไร
เอาแม่สองเลย
อ่าแม่สอง
หนึ่ง
สาม
สาม ห้า
โอ้มันยากมันยากมันยากมากเลยไม่ตอบมันยากอ่ะ
นี่ต้องกินอย่างนี้โอ้โหแบบ
สี่ ชิ้นสุดท้าย แม่เจ็ด
ทำให้ได้ทำให้ได้
อาจารย์เริ่มเลย
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้า
หก
สวย โดน โดน
อะไรอ่ะ
ภาษามาลายู
อ่ะทุกคนแล้วกันเราจะลาไปด้วยภาพนี้นะครับพวกกับจานไหนไม่สุภาพกราบขออภัยพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์จ้า
ไปเลยจ้า
ลองดูลองดู
So thank um I know okay no.